สวัสดีครับมื้อนี้กับพ่อกับพี่ชัดรุ่นทำจิน ชาแนล เช่นเคยครับผมพ้อกันกับบรรยากาศยามบ่ายๆมื้อเช้ากับ ไปเอาของเก่ามาครับผม ลูกค้าโทรบอกแต่หวานก็เลยไปเอาของเก่าก็เลยแวะกินตำบักหุ่งอยู่ นำทางมาเรียบร้อยครับผม อ้ายชัดก็ได้ลงของเรียบร้อยครับ เอาบรรยากาศ มืดฟ้ามัวดินมาอีกแล้วพี่น้องฝนจะตกอีกแล้วยามบ่ายมานี่ เอาของลงรถเรียบร้อยครับผม เปิดฝากระโปรง ระบายความร้อนครับ เจ้าชัดกะไปหามากะ ได้ พลาสติกใส่แกะมาครับ ใส่แกะแล้วก็ได้พลาสติกสีน้อยๆครับผม มันนี่ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม ได้ตู้แช่รุ่นเก่ามาครับบ่รู้สิได้ทองแดงแค่ไหนนะ ได้ฝายมานำ ได้พัดลมมาครับผม แล้วก็ได้ นี่ครับ เครื่องยังไงหินเจีย ไฟเบอร์ครับหินเจียไฟเบอร์ตัวใหญ่ครับผม แล้วก็ได้ตัวปั่น ปั่นน้ำแข็งใส ตั้งแต่สมัยเก่าครับหมุนมือหมุนเอา แล้วก็ได้เตาแก๊สครับ ได้สั่นวางมาครับผม สั่นวางมา ได้ตัวไอ้ กรองน้ำอุ่นทำไอ้ตัวทำความเย็นทำน้ำอุ่นอยู่ในห้องน้ำ ได้ขวดมาเล็กเล็กน้อยครับผม พุ่นนะ มาฮอดบ้านดีนะลงของเรียบร้อยครับ มืดตึ๊บมาเลย โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ชัดก็ได้มา ทักทายส่งกำลังใจพี่น้องสู่ทุกคนเก่าครับผมมาอัปเดตว่ามื้อเช้าไอ้ชัดไปเอาของมาได้อิหยังแหน่ก็ได้ได้ได้ตู้เชื่อมครับโคตรผิดครับได้ตู้เชื่อมได้หินเจียไฟเบอร์ตัวใหญ่ครับผมแล้วก็เตาแก๊สแนวปั่นน้ำแข็งสมัยเก่านะครับผมแล้วก็ชั้นวางของ เครื่องทำน้ำอุ่นครับในห้องน้ำ ได้พลาสติกใส่แกะ พลาสติกสีพัดลมแหน่ ประมาณนี้ครับผมได้ อย่างละหน่อยก็ถือว่าฟลุกถือว่าหมานอยู่เนาะครับผม ดีนะมาฮอดบ้านเนาะฝนกำลังมาครับลงของเรียบร้อยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้แวะบ่ได้มีอิหยังแวะมาทักทายส่งกำลังใจพี่น้องสู่ผู้สู่คนเก่าครับผมเป็นกำลังใจกันสู้ต่อไป บ่ายนี้ใจก็สิคัดของแกะเก่าครับผม เพราะว่าได้เริ่มได้หลายแล้วคัดไปนำครับให้มันแล้วไปเลยครับผมเวลาไปขายมันจะได้ง่าย บ่ว่าเศรษฐกิจสิเป็นจั่งใดเราก็เป็นกำลังใจกันสู้ต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยัง ลมเย็นมาแล้วครับผมเย็นเย็นครับพร้อมฝนกำลังจะมาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ